อาจารย์ครับน้องชายผมเอียงอาจารย์ครับน้องชายผมงอทีนี้ก่อนจะมาแก้ไขตรงนี้นะครับเราต้องเข้าใจว่ามันมีหลายระดับถูกไหมครับบางคนแค่เอียงนิดหน่อยถูกไหมครับงอนิดหน่อยแต่บางคนเอียงเยอะมากหรือไม่ก็งอเยอะมากกรณีที่เอียงเยอะมากๆเลยเป็นปัญหาแล้วก็งออย่างนี้เลยนะครับอันนี้ต้องไปปรึกษาแพทย์ที่โรงพยาบาลแล้วนะครับเขามีวิธีแก้ไข โดยเฉพาะกรณีที่งอเยอะๆถ้าคุณไปแก้ไขที่โรงพยาบาลแล้วให้มันตรงน้องชายคุณยาวขึ้นด้วยดีไหมครับอันนั้นไม่ต้องกลัวนะมันมีวิธีสมัยนี้มันไม่เจ็บนะครับอ่ะ เดี๋ยวเรามาแก้ไขเบื้องต้นก่อนกับกรณีที่คนที่เอียงนิดหน่อยงอนิดหน่อยนะครับอันดับแรกเลยกับที่หนึ่งนะครับ การเอียงหรืองอนิดหน่อยเป็นเรื่องธรรมชาติ แล้วจะแก้ไขโดยที่ หนึ่งก็คือคุณพยายามอย่าใส่กางเกงในรัดๆเพราะว่าการที่เอากางเกงในรัดแล้วน้องชายคุณก็ไปเอียงแบบนั้นประจำมันก็จะเอียงแบบนั้นถูกไหมครับงั้นแล้วคุณใส่บ็อกเซอร์ก็ดีนะครับให้น้องชายแกว่งไปแกว่งมาตามธรรมชาติแล้วมันก็จะ balance ของมันเองปล่อยตามธรรมชาติพูดง่ายๆ โอเคนะครับ กรณีที่สองนะครับที่เราจะแก้ไขก็คือ เราต้องพยายามนะครับเวลาเราจะรู้ว่าเขาเอียงเขางอไหมเราพิจารณาตอนที่เขา แข็งเต็มที่นั่นเองดังนั้นแล้วสมาชิกเวลา จะสังเกตว่ามันว่ามันเอียงจริงไหมนะครับสมาชิกต้องพยายามมีอารมณ์มากๆแล้วดูน้องชายขณะที่แข็งเต็มที่เลย นะครับอาจจะตรงก็ได้นะครับมีสมาชิกหลายท่านเลยนะครับที่ถามผมมาแล้วบอกว่าของผมเอียงครับทำไงครับแต่ผมบอกว่าเอียงจริงไหมคุณลองไป นะไปตอนคุณช่วยตัวเองดูแล้วก็คุณพยายามบิ้วอารมณ์ให้มัน มากๆเลย อยู่ดีๆเขาก็บอกว่าอืมจริงครับน้องชายผมไม่เอียงแล้วครับเวลาอารมณ์เยอะๆมันแข็งตรงขึ้นเลยถูกไหมครับดังนั้นแล้วเราไม่ต้องซีเรียสนะครับเรื่องเอียงนิดหน่อยเรื่องงอนิดหน่อยเราลองดูแต่จุดหลักก็คือที่บอกนะครับพยายามอย่าใส่กางเกงในรัดๆใส่บ็อกเซอร์แล้วคุณก็ สังเกตทุกครั้งเวลาน้องเขาแข็งเต็มที่ว่ามันเป็นมันดีขึ้นไหมมันเป็นปัญหาจริงไหมโอเคนะครับอ่ะครับสวัสดีครับ